แพ้ครับ
เอาแพทล่าสุดนะคะมีคนเห็นเราไปกินข้าวกับพี่วีมีละภาพ
เมาส์ซีเมาส์ โอ้ยนานแสดงว่าต้องนานมากแล้วอะค่ะ กับพี่วีเนี่ยกินข้าวส่วนใหญ่น่าจะเป็นกับ the gang อะค่ะ คือหมายถึงมีทั้งแก๊งเขาแล้วก็แก๊งแพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่ที่เราสองคนไปอะเป็นที่ที่ เหมือนเป็นที่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยเจอกันบ่อย แล้วแก๊งพี่วีก็จะมีพี่ต้าพี่ฝนพี่เตอร์ใช่ไหมคะ ซึ่งก็เป็นพี่ที่แพทรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือไปทานกันจริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะจริงแต่อย่าคิดแต่ไม่ได้ไปทานกันสองคนนะคะ เหมือนแพทไป hang out กับเพื่อนไปนั่งกินข้าวกับเพื่อน แล้วพี่วีกับเพื่อนๆพี่วีอ่ะก็ไป แล้วเป็นที่ที่เหมือนแพทก็มี connection พี่วีก็สนิทกับเจ้าของร้านนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นปกติแพทว่าเหมือนเพื่อนแพทก็เป็นแบบไม่ได้เป็นดาราใช่ไหมคะมีแพทคนเดียวเขาก็มองแพทคนเดียวถูกไหมกลุ่มพี่วีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอ่ะพอแบบเหมือนแบบมาคุยกันมันก็เป็นปกติที่เขาจะต้องจับตาว่าจะต้องเป็นแพทกับพี่วีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับกลัวไหมครับหลายคนเขาจะมองเป็นความสัมพันธ์ข้ามค่ายอะไรอย่าง
กิ๊กกา
ค่ะ
นี้
ดีนะ คือรักกันทุกค่ายอะดีอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าถ้ามันใช่อะแพทก็คงจะบอกว่าใช่
เออ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อะไร
ไปกินข้าวด้วยกันบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยค่ะ
เออจะ
ช่วงนี้ก็ไม่แทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
มันก็มีข่าวมาว่าพี่วีตามจีบเราอยู่อะไร
จริงเหรอไม่เห็นรู้สึกเลย โอ้
เออ
ทำไมไม่เห็นรู้สึกเลย
เขามีหยอดความหวานอะไรอย่างนี้ให้เราไหม
ไม่มีเลย โอ้ตายแล้วสงสัยแพทจะต้องพิจารณาตัวเองค่ะ
เรารู้กิตติมศักดิ์ของพี่วีไหมครับว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อะไรยังไงเงี้ย
แพทเชื่อว่าคนเราอ่ะ คนมีเสน่ห์อะค่ะ มันเป็นปกติที่ผู้หญิงก็จะเข้าหาเยอะ แล้วผู้ชายมีเสน่ห์เนี่ย มันก็เป็นธรรมดา ถ้าเขาไม่ใช้เสน่ห์ของเขา มันก็ดู อย่างนั้นก็อย่าเรียกเลยว่าผู้ชายมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเราไปไหนด้วยกันกับพี่วีอย่างนี้เรามีการคีปตัวเองไหมครับในแบบ
คืออย่างที่แพทบอกไอ้ไปไหนอย่างที่แพทบอกเนี่ยคือมันไปแบบต่างคนต่างไปอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเจาะจงกันไปเนี่ย ไม่มีเลยนะ ส่วนใหญ่ก็เอาพี่วีสวัสดีค่ะพี่ต้าสวัสดีค่ะ แล้วรุ่นเราเพื่อนแพททั้งกลุ่มอะรุ่นเป็นรุ่นน้องพี่วีหมดเลย
ถ้าอนาคตเขาเดินหน้าจีบนี่เราโอเคไหม
ใช่เราจะว่ายังไงคะ
ก็ดีนะคะ
เออ
ก็ดีนะคะ
เหมือนพูดแบบนี้เหมือนเราเปิดใจให้เขาเลยอย่างเงี้ยค่ะแพท
ไม่แพทว่าเรื่องตรงนี้ ใจแพทพูดว่าอะไรอะแพทถามแค่คำเดียวก่อน ไม่ดีค่ะ อย่าจีบหนูเลยหนูไม่ใช่เปล่า
เออ
เอาเป็นว่าดีค่ะ ทุกอย่างดีหมดเนอะ
ก็ยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ตอนนี้ห่างๆแล้วค่ะอาจจะเป็นเพราะพี่วีงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบมาออกมา
เออ
hang out ก็เลยไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคครับ
happy นะ happy นะ